หรือเป็นโรคอื่นๆ ไทรอยด์ เบาหวาน โรคไต โรคต่างๆแฝงอยู่ แล้วทำให้ประจำเดือนของเราผิดปกติ แล้วเราก็ด้านไปซื้อฮอร์โมนมากินเอง รักษาที่ปลายเหตุ ทำให้ประจำเดือนมา แต่โรคที่เป็นต้นเหตุไม่ได้รับการรักษาแก้ไข ประจำเดือนมาไม่ปกติ ต้องซื้อยาปรับฮอร์โมนมากินไหม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จ๋าไขปัญหาน้องสาวค่ะ ถ้าขึ้นชื่อว่าเป็นผู้หญิง โดยเฉพาะถ้าหากว่าเป็นผู้หญิงที่อยู่ในช่วงวัยเจริญพันธุ์ ก็คือในช่วงวัยที่ยังมีประจำเดือนนะคะ ปัญหา top top ปัญหาหนึ่งเลยของผู้หญิงวัยนี้ ก็คือปัญหาเรื่องประจำเดือนผิดปกติ ไม่ว่าจะเป็นประจำเดือนมามาก ประจำเดือนมาน้อย ประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอ และหลายๆคนนะคะ ก็เลือกที่จะรักษาด้วยการไปหาซื้อฮอร์โมน หรือว่ายาคุมมากินเพื่อปรับประจำเดือน หลายๆคนรู้ใช่ไหมว่าในยาคุมมันมีฮอร์โมน เวลากินแล้วเนี่ยมันจะทำให้ประจำเดือนเรามาสม่ำเสมอ มาตรงรอบ ยาคุมหมดประจำเดือนก็จะมา ยาคุมหมดประจำเดือนก็จะมา หลายๆคนก็เลยคิดว่าเฮ้ย เวลาประจำเดือนมันไม่มา หรือว่ามาไม่ปกติ หรือมันมามากมาน้อยเนี่ย กินยาคุมมันก็น่าจะช่วยได้ เพราะมันมีฮอร์โมน ซึ่งจริงๆแล้วนะคะสาเหตุที่ทำให้ประจำเดือนของเรามาไม่ปกติ ไม่ว่าจะกรณีไหน มามาก มาน้อย ไม่มา มาไม่สม่ำเสมอเนี่ย มันเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุ ถ้าเรามีประจำเดือนผิดปกติ แล้วเราไปซื้อยาคุมมากิน ยาฮอร์โมนมากิน เพื่อให้ประจำเดือนมา เราจะรู้ไหมคะว่าสาเหตุจริงๆที่ทำให้ประจำเดือนของเราไม่มาเนี่ย มันเกิดจากอะไรได้บ้างนะคะ มันเกิดจากอะไร การกินยาคุมมันแก้ที่ต้นเหตุหรือเปล่าก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกันก่อนว่าประจำเดือนปกติเนี่ยมันควรจะเป็นยังไง ประจำเดือนชื่อมันก็บอกอยู่แล้วเนาะ มาทุกเดือน เดือนละหนึ่งครั้ง รอบของการมีประจำเดือนก็คือนับจากวันแรกของครั้งที่แล้วมาถึงวันแรกของครั้งถัดไป ก็คือวันเริ่มมาถึงวันเริ่ม ระยะห่างตรงนี้ค่ะเขาเรียกว่ารอบประจำเดือน ส่วนใหญ่ก็คือจะอยู่ที่หนึ่งเดือนใช่ไหมคะ ประจำเดือนก็คือทุกเดือน รอบตรงนี้ก็ควรจะอยู่ที่หนึ่งเดือนโดยรอบประจำเดือนเนี่ยสั้นที่สุดนะคะที่ยอมรับได้ก็คืออยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด วัน แล้วก็ยาวนานที่สุดนะคะที่รับได้ก็คืออยู่ที่ สามสิบห้า วัน ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบห้า วัน ถือว่ายังปกติยังไม่ต้องทำอะไร แต่โดยปกติแล้วมันควรจะอยู่ที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ วัน ก็คือรอบประจำเดือนก็คือทุกๆหนึ่งเดือน สองก็คือปริมาณการมีประจำเดือนจำนวนวันการมีประจำเดือนประจำเดือนปกติในแต่ละครั้งควรอยู่ที่ สองถึงแปด วัน ไม่ควรจะน้อยกว่า สอง วัน แล้วก็ไม่ควรจะมีนานเกิน แปด วัน และในแต่ละวันปริมาณการใช้ผ้าอนามัยนะคะ ในหนึ่งวันก็ควรจะอยู่ที่ สองถึงสี่ แผ่น ใช้ผ้าอนามัยขนาดปกตินะคะ สองถึงสี่ แผ่นในช่วงกลางวัน ส่วนช่วงกลางคืนก็อาจจะใช้เป็น แผ่นยาวสำหรับกลางคืนนะคะ หนึ่งแผ่นต่อคืน ไม่ควรจะต้องตื่นมาเปลี่ยนผ้าอนามัยตอนกลางคืนนะคะ อีกหนึ่งครั้ง ปกติแล้วถ้าใส่ตอนก่อนนอนถึงเช้าเนี่ย ถ้าใช้แบบกลางคืนยาวๆ สามสิบ เซนนะคะ ความยาวถึง สามสิบห้า เซนเนี่ย เพื่อป้องกันมันไหลเลอะที่นอนเนี่ย ก็ควรจะใส่แค่หนึ่งผืน นี่คือปริมาณปกติ แล้วประจำเดือนแบบไหนที่เรียกว่าประจำเดือนผิดปกติ หนึ่ง ประจำเดือนมามาก และประจำเดือนที่เข้าข่ายว่ามามากผิดปกติก็คือในหนึ่งวันเนี่ยต้องเปลี่ยนผ้าอนามัยบ่อยครั้ง หรือเกือบเกือบจะทุกชั่วโมงเลย แล้วก็ประจำเดือนเนี่ยมาติดต่อกันนานเกิน แปด วัน แล้วสาเหตุที่ทำให้ประจำเดือนมามากผิดปกตินะคะ ก็อาจจะเกิดจากการติดเชื้อ หรือมีก้อนเนื้องอก หรืออุ้งเชิงกรานอักเสบ หรือเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ หรือมีระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนที่ไม่สมดุล ส่วนประเด็นที่สอง ประจำเดือนผิดปกติก็คือประจำเดือนมาน้อย เมื่อไหร่แต่ละรอบของการมีประจำเดือน มีประจำเดือนน้อยกว่าสองวัน บางคนมาแค่วันเดียว ประจำเดือนหายไปเลยหมดแล้ว หรือเลือดประจำเดือนที่ออกในแต่ละครั้งแต่ละเดือนเนี่ยมันน้อยมาก บางคนใส่แค่แผ่นรองอนามัยบางๆ บางคนใส่ผ้าอนามัยผืนหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยยังไม่ยังไม่เต็มผืนเลยนะคะ ประจำเดือนออกน้อยมากๆ ออกเป็นหยดๆ ถ้าหากว่ามีลักษณะแบบนี้ก็สันนิษฐานว่าคุณมีอาการประจำเดือนมาน้อยผิดปกติ หนึ่งนะคะ อาจจะเกิดจากการคุมกำเนิด ถ้าหากว่าใครนะคะ คุมกำเนิดอยู่ไม่ว่าจะเป็นการกินยาคุม ฉีดยาคุม ฝังยาคุมนะคะ การคุมกำเนิดที่มีฮอร์โมนเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย จะส่งผลทำให้ปริมาณประจำเดือนน้อยลงได้ แต่ถ้าหากว่าเกิดจากสาเหตุของการคุมกำเนิด อันนี้ถือว่าไม่อันตรายนะคะ เพราะว่าร่างกายได้รับฮอร์โมนจากยาคุม มันจะทำให้ผนังโพรงมดลูกบางตัวลง ปริมาณประจำเดือนมันก็เลยออกน้อยลง แต่ไม่เป็นอันตรายค่ะ พอเราหยุดคุมกำเนิด ปริมาณของประจำเดือนมันก็จะกลับมาเป็นปกติเอง หรือถ้าเกิดจากสาเหตุอื่นๆนะคะ เช่น ภาวะถุงน้ำรังไข่หลายใบ พี ซี โอ เอส หรืออาจจะมีโรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ หรือมีโรคไทรอยด์ หรือมีภาวะน้ำหนักเกิน หรือในคุณผู้หญิงที่มีภาวะเครียดสะสม ก็ทำให้ปริมาณประจำเดือนน้อยลงได้ และอาการที่สามก็คืออาการประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอ เมื่อไหร่นะคะ ที่คุณมีรอบประจำเดือนมาเร็วมาถี่ รอบประจำเดือนตรงนี้สั้นกว่า ยี่สิบเอ็ด วัน หรือใครที่มีรอบประจำเดือนนาน ประจำเดือนขาดหายไป สองถึงสาม เดือน ประจำเดือนจะมาครั้งหนึ่ง มาแบบกระปิดกระปอยด้วยนะคะ อันเนี้ยสาเหตุอาจจะเกิดจาก หนึ่ง ความผิดปกติของมดลูก หรือ สอง อาจจะเป็นโรคเกี่ยวกับถุงน้ำรังไข่หลายใบ ส่งผลทำให้ไข่ตกไม่ปกติ ตกบ้างไม่ตกบ้าง ไข่ไม่ตกประจำเดือนก็ไม่มา หรือสามอาจจะเกิดจากความผิดปกติของฮอร์โมนในร่างกาย ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะเกิดขึ้นในผู้ที่มีภาวะอ้วนน้ำหนักเกินมากๆ หรือคนที่มีภาวะเครียดสะสม ทำให้ฮอร์โมนทำงานผิดปกติ หรืออาจจะมีโรคต่างๆแฝงอยู่นะคะ เช่นอาจจะเป็นโรคไทรอยด์ โรคเบาหวาน หรือว่าโรคไตเป็นต้นค่ะ โรคต่างๆเหล่านี้ส่งผลกระทบต่อการมีประจำเดือนของคุณผู้หญิง แล้วถ้าหากว่าประจำเดือนมาไม่ปกติ ไม่ว่าจะเป็นมามาก มาน้อย หรือมาไม่สม่ำเสมอ เราควรจะไปซื้อฮอร์โมนมากินดีไหม ต้องกินฮอร์โมนหรือเปล่า ถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปที่แม่จ๋าบอกใช่ไหมคะ สาเหตุของทั้งสามอาการเนี้ย มันเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุมาก เราแบ่งเป็นหนึ่ง ถ้าหากว่าสาเหตุเนี่ยที่ทำให้ประจำเดือนมามาก มาน้อย มาไม่สม่ำเสมอ มันเกิดจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเรา เช่นอาจจะนอนดึก มีความเครียด หรือพฤติกรรมการกินของเราทำให้น้ำหนักเกิน ถ้าหากว่าสาเหตุที่ทำให้ประจำเดือนของเราผิดปกติเนี่ย มันมาจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเรา เราก็ต้องมาแก้ที่ต้นเหตุนะคะ ไม่ใช่ไปซื้อฮอร์โมน ไปซื้อยาคุมมากินเพื่อให้มันมีประจำเดือน พอเราหยุดกินมันก็กลับไปเป็นเหมือนเดิม เพราะว่าพฤติกรรมเรามันเป็นเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นถ้าสาเหตุมันมาจากพฤติกรรม นอนดึก เครียด น้ำหนักเกิน กินมากไป เราก็ต้องมาปรับตรงนี้กันค่ะ สาเหตุมันเกิดจากอะไรให้มาปรับจากตรงนั้น นอนพักผ่อนให้เพียงพอ ช่วงไหนเครียดมาก ก็ต้องลดความเครียดลง ช่วงไหนกินเยอะจนตัวบวม น้ำหนักเกินมาก เราก็ต้องมาลดน้ำหนักกัน ออกกำลังกาย และที่สำคัญสำหรับผู้หญิงการออกกำลังกาย นอกจากทำให้เราน้ำหนักลด หุ่นดี เฟิร์ม นอนหลับสบายแล้ว มันยังช่วยให้ฮอร์โมนต่างๆในร่างกายของเรา โดยเฉพาะฮอร์โมนเพศของเรา เอสโตรเจนเนี่ย หลั่งเป็นปกติมากขึ้น มันจะช่วยให้ประจำเดือนของเรามาสม่ำเสมอปกติตรงรอบมากขึ้นค่ะ และที่สำคัญนะ ยังทำให้คุณแก่ช้าด้วย ไม่เป็นวัยทองเร็วเกินไป ยังสวยยังสาวอยู่ได้นานๆเลยค่ะ สรุปนะ ถ้าหากว่าปัญหาประจำเดือนมาไม่ปกตินะคะ เกิดจากพฤติกรรมของเรา เราก็ต้องมาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมด้วยการ หนึ่ง ออกกำลังกาย สอง เลือกกินอาหารให้ดี กินอาหารที่มีประโยชน์ แต่ไม่ต้องงดอาหาร ยิ่งขาดอาหารนะคะ บางตัวเนี่ยก็ทำให้ประจำเดือนของเราผิดปกติ เพราะว่าฮอร์โมนมันแปรปรวน กินอาหารให้ครบห้าหมู่ แต่กินในปริมาณที่พอดี นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ต้องหลับสนิทอย่างน้อย หก ชั่วโมงนะ ในแต่ละวัน ถ้าจะให้ดีก็ หกถึงแปด ชั่วโมง ถ้าทำได้ แต่อย่างน้อยต้องได้ หก ชั่วโมง แล้วก็ควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ ยิ่งคุณอ้วน ฮอร์โมนของคุณจะยิ่งแปรปรวน และถ้าหากว่าคุณผอมมากๆนะคะ ร่างกายไม่มีไขมันเลย ฮอร์โมนเอสโตรเจนก็แปรปรวนเหมือนกัน เพราะฮอร์โมนเอสโตรเจน ฮอร์โมนเพศหญิงในการตกไข่ของเรา มันสร้างจากมวลไขมันในร่างกายค่ะ ถ้าคุณมีมวลไขมันเยอะเกินไป หรือน้อยเกินไป ประจำเดือนของคุณก็ผิดปกติ และห้าก็คือเครียดให้มันน้อยหน่อย จะสังเกตว่าช่วงไหนเนี่ย เรียนหนักใกล้สอบอ่านหนังสือเยอะ นอกจากสิวขึ้นแล้วประจำเดือนก็ผิดปกติด้วย แล้วผู้หญิงคนไหนที่หน้าที่การงานแบบต้องรับผิดชอบเยอะๆ เครียดเรื่องงาน เครียดเรื่องครอบครัว เรื่องสามีอะไรก็แล้วแต่ ก็ทำให้ประจำเดือนผิดปกติได้ และที่สำคัญก็คือ ถ้าหากว่าสาเหตุของการเกิดประจำเดือนผิดปกติ ไม่ว่าจะมามากมาน้อยมากระปิดกระปอยมาไม่สม่ำเสมอ มันไม่ได้มีสาเหตุแค่ฮอร์โมนแปรปรวนเล็กๆน้อยๆ แต่มันมีโรคอื่นๆแฝงอยู่ดังที่กล่าวมา ไม่ว่าจะเป็นเนื้องอกมดลูก เนื้องอกรังไข่ เยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ ช็อกโกแลตซีสต์ หรือเป็นโรคอื่นๆ ไทรอยด์ เบาหวาน โรคไต โรคต่างๆแฝงอยู่ แล้วทำให้ประจำเดือนของเราผิดปกติ แล้วเราก็ด้านไปซื้อฮอร์โมนมากินเอง รักษาที่ปลายเหตุ ทำให้ประจำเดือนมา แต่โรคที่เป็นต้นเหตุไม่ได้รับการรักษาแก้ไข สะสมไปนานๆ อันนี้จะยิ่งเป็นอันตรายนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าประจำเดือนผิดปกติเนี่ย ไม่แนะนำให้ซื้อฮอร์โมนมากินเองเลยนะคะ แรกๆ ปรับพฤติกรรมดูก่อน ถ้าปรับพฤติกรรมแล้ว เอ๊ะ มันก็ยังไม่ดีขึ้น ประจำเดือนยังผิดปกติมาก ประจำเดือนไม่ค่อยมา ปีหนึ่งมีประจำเดือนน้อยกว่า เก้า ครั้ง อันนี้นะคะ ควรจะไปพบแพทย์เพื่อตรวจหาสาเหตุว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรกันแน่ จะได้รักษาได้ตรงกับสาเหตุที่เป็นนะคะ หากมีปัญหาอยากปรึกษาทักแชทเข้ามาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะ ขอให้สาวๆทุกคนสุขภาพแข็งแรง น้องสาวแข็งแรง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย